พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วม น้ำท่วมที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ ที่อำเภอกมลาไสย ตำบลดงลิง เด้อนี่น้ำท่วม ฝนมาสองมื้อ น้ำท่วมข้าวกำลังเฮ็ดใหม่ๆเนาะ น้ำท่วมข้าวกำลังเฮ็ดใหม่ๆนี่ สาเหตุเกิดจากอิหยัง กำลังเฮ็ดใหม่ๆท่วม คือ อั่น เป่งบ่ออกเลยเนาะ อู้ไปฮอดพู้นสุดหูสุดตาพู้นน่ะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอกมลาไสยเนาะ ตำบลดงลิง อืม อัน ตอนเดือน อั่น ตุลาก็ท่วมเดะนี่ พฤศจิกาก็ท่วมไปแล้วรอบนั้นเนาะ อันนี้รอบคนเฮ็ดใหม่ เพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่งเฮ็ดประมาณได้ อั่น อาทิตย์สองอาทิตย์จั่งซี้แหม ประมาณได้ครึ่งเดือน อย่างนั้นก็ครึ่งเดือน น้ำก็มาท่วมเนาะ ชีวิตชาวนาก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้า มาเด้อ หน่วยงานใดสิมาช่วยได้ก็มาช่วยเด้อ เหลือโตนคนเดะ อ่า ท่วมไกลอยู่ ท่วมหลาย หลายไร่อยู่เดะ ช่วงนี้มัน พู้นฮอดพู้น มันสิมี อั่น เพิ่นเฮ็ดหนองเนาะ สาเหตุเพิ่นเฮ็ด อั่น โครงการอิหยังเพิ่นล่ะ บัดนี้น้ำมันก็อู้เนาะ น้ำมันอู้คือเป่งบ่ออก แต่กี้ก็บ่สาหัสคือนี้ ซุมื้อนี้สาหัสคักแล้ว ข้างนี้ก็ท่วมคือกัน ข้างนี้ก็ท่วมพี่น้อง สาหัสมาก นี่ข้าวคนบ่ทันได้เป็นหยังเลย เพิ่งเฮ็ดบ่ทันได้พอเดือนพอดาวก็น้ำมาก็ท่วมเลย คือ คันแม่นน้ำลดก็คือสิได้เฮ็ดใหม่อะเนาะ ถ้าฝนบ่มาอีกก็คือคาดว่าสิ ก็สิลดอยู่เนาะ ก็สิบ่มากนี้ปานใด อืม ฝนมา อั่น ห่าเดียวเนาะ ห่าเดียว ห่าเดียวท่วมเลย ฝนมาห่าเดียวท่วมเลย อืม แต่เหลือโตนชาวนาเฮ็ดก็ยากอยู่แล้ว โอ้ บางคนเฮ็ดสามเที่ยวแล้วว่าซั้น เที่ยวนี้ท่วมหลายกว่าทุกเที่ยวอีกเนาะ อันนี้เป็น อ่า มีถนนคั่น รถเพิ่นมาเฮ็ดแบบว่ามันมี อั่น หนอง อั่น อิหยังล่ะ มันมี อั่น หนอง หนองหญ้าจ่อยบ่ หนองอิหยังอยู่ทางพู้นล่ะ เพิ่นเฮ็ดอิหยังก็บ่รู้ว่ามีโครงการเฮ็ดอิหยังล่ะ ก็มันสิท่วมไว แต่เก่าก็บ่ท่วม บ่ท่วมไวปานนี้เนาะ แต่ก่อนมันก็ไม่ท่วมเร็วปานนี้ อันนี้เพิ่งเฮ็ดเนาะ เพิ่งเฮ็ดก็มาท่วมแล้วแหม เหลือ เหลือได้น้อย เหลือได้น้อยที่มันโนนน่ะ เหลือแต่แค่นั้นเนาะ มาเด้อ มาช่วยเด้อ หน่วยงานไหนจะมาช่วย สงสารอั่นชาวนาแหน่เด้อ มาช่วยกันเด้อ หาวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดน้ำจั่งสิบ่ท่วมไวปานนี้ ที่จริงมันบ่ทันได้สมพอท่วมเดะ บ่ทันได้สมพอท่วมหยังว่าติ มันมีอั่นเพิ่นเฮ็ดโครงการอิหยังนี่ล่ะ อือ โครงการอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะ มาจกมาขุดมาหยังนี่ล่ะ มันก็เลยอู้ขึ้นไว ท่วมขึ้นไว ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ yaiban แหน่เด้อ